สายด่วนวงใน หวยงวดนี้ 1 กุมภาพันธ์ 66 ปล่อยเลขเด็ดออกมาแล้ว ให้กันแบบเต็มๆ 3 ตัวตรงๆ ไม่มีอ้อมค้อม สายด่วนวงใน หวยงวดนี้ 1 กุมภาพันธ์ 66 หลายสำนักก็ได้ปล่อยเลขเด็ดออกมาแล้ว ฝั่งคอหวยควรต้องรีบจับจอง ก่อนออกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาล วันนี้เรามีเลขเด็ดมาให้ดูกันอีกแล้ว ลองมาชมกันเลยค่ะโดยเลขเด็ดสายด่วนวงในในงวดนี้ก็หลุดออกมาตามนัดจริงๆ และบอกเลยว่าสำนักนี้ควรตามเป็นอย่างยิ่ง ยิ่งล่าสุดก็มีการเปิดเผยเลขกันออกมาแล้ว แบบเน้นๆดังนี้ เลขเด็ดงวดนี้เป็นแนวทางของเลขเม็ดเดียว 3 ตัวตรงๆ ชัดๆไปเลยดังนี้ เลข 3 ตัว 457